อิหยังอีกนะ
มื้อนี้เจ้าบ่ต้องย่านดอกกัน
เป็นหยัง
ปลามันบ่เป็นตาย่านมื้อนี้มีเมนูลาบปลาร้อยเลือด
ฮะ
ลาบปลาร้อยเลือดเคยกินบ่
มีนะบ่
มี
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็น
โอ้มันได้กินได้ดิ
เคยกินลาบปลาร้อยเลือดเนี่ย
บ่ค่อยได้สิกินน้ำเจ้าได้บ่เท่านั้นนะ
เอากินบ่ได้ติเฮ็ดปลาร้อยเลือดแต่ว่าเจ้าบ่กินก็กินต้มมันเอาเด้อ
เออ
เพราะว่ามันแซ่บหัวข่อยก็สิต้มให้เจ้าอยู่ดอก
ไปเอามาแต่ไหนสระนั้นบ่
โอ้ย เพราะว่ามันดิ้นอยู่บางแรงนี่
อ๋อมันบืนบ่
มันบืนมาฝนตกแห้ง
เออเอา
ข่อยก็เลยเห็นข่อยแห้งย่านบ่ทัน ลึกมือหน้ามือหลังอยู่มื้อนี้
เอาจัดให้เบิ่งดิแซ่บๆดิ
มาสิขูดเกล็ดเด้บัดนี่อันนี้ขูดเกล็ดบ่ต้องใส่มีดใส่ซ้อนที่ใส่มีดมันสิถืกมือต้องใส่ซ้อน
ผู้เฒ่าเพิ่นสอนมาบ่
ผู้เฒ่าเพิ่นสอนมา
เคยขุดเงินขุดทองเพิ่นบ่
ฮะ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะ
บ่เคยขูดแล้วได้กระจกเอารถแล้วอยู่ในถุงมัน
เคยขุด เพิ่นเอาไว้ตะกร้ามากบ่
ได้ตะกร้าหมากเพิ่นสีแล้วร้อยเข้าห้องน้ำไป เพิ่นไปป้าเขาก็ร้อยปั๊บไปเลยเนาะ
ลอยเทียละ5 บาทบ่
ไว้หาบาทมันจะพอกิน
ลอยเทียเท่าใด
มีเท่านี้เอาเบิดอยู่หั่น
เอาแล้วก็มาแล้วก็เอาคืนเพิ่น
บ่
โอ้ย คือบ่คืนเพิ่นบ่ยันบาปติลักเงินเพิ่นนะ
ย่านดู บาปมันบ่เป็นตัวมาเนาะ มัน คนมันอยากนี่แล้วเห็นได้เอาหาได้จังคืน
สุดท้ายเขาก็ต้องไปเลี้ยงดูเพิ่นคือเก่าแม่นบ่
คือเก่าแล้วเนาะ เพิ่นก็เฒ่ามาไปเฒ่าไปนาเรื่อยไหม
เออ
เฮาบ่เบิ่งเพิ่นไปสิเบิ่ง
ยังพ่อแม่เจ้านี่กับเจ้าเนี่ยผู้ใดเฒ่ากว่ากันนะ
ห้อยว่าเพิ่นอายุเฒ่ากว่าแต่ว่าหน้าตาข่อยสิเฒ่ากว่าเราอยู่
เห็นบ่ ภาษาอังกฤษได้บ่เนี่ย
ได้
เอายังปลาภาษาอังกฤษ
ฟิต
อ๋อ
ฟิตฟิต
แล้วปลาหมอเด้
ฟิตด็อกเตอร์
อ๋อทับศัพท์เนาะ ด็อกเตอร์ก็หมอยังปลาไหลเด้
ฟิตสไลเดอร์
อ๋อ แล้วปลายุดเด้
ประยุทธ์นี่ จักฟิตบ่ฟิตแล้วอยู่มา8 ปีละ
อ๋ออยู่ผู้เดียวได้ไหม
เป็นฟักต้มเด้บัดนี้
อันนี้ฟักต้มบ่เนี่ยนะ
ฟักต้มซุมนี่
ผมอันนี้ก็ดี ใส่ต้มนะฮะเป็นต้มส้ม ใส่เข้าไป บ่ต้องฝักตามก็บ่ต้องเป็นจังหวะขนาดนั้นก็ได้ตามธรรมชาติไปเลย บ่เป็นกองยาวด้วยเนี่ย เฮ็ดหยังเกาะ
ขั้นบักนาวขั้นบักนาวให้เจ้าเป็นคนขั้นมัน
อืม โอ
ต้มหัวต้มกระดูกมันซุมนี่ต้มดูกต้ม
้ โคตรดัว
ก้าง
เดี๋ยวเอาเครื่องมาใส่ก่อน ตะไคร้ พริก
มัน
มะขาม
มะขามก็ลง
อันนี้มะขามแห้ง
มะขามเปียก
มันแห้งอยู่แต่ขนาดใส่ในน้ำปุ๊บมันก็ได้กลายเป็นมะขามเปียก เห็นบ่
หัวปลา นี่ลงหัวปลาแค่แท้นี่ ใส่ข้าวหม้อแล้ว
เออ
ปลาร้าเบนเด่น ใส่ต้มกระแซบใส่ตำหุ่งกระนัว
เขย่าแล้วบ่
เขย่าไว้ปลาแดกมันเป็นยา
เอามันก็ต้องเขย่าให้มันเข้มข้นตัวเนาะ
เอา เขย่าเขย่าฉัน
โอเค
เดี๋ยวได้ปลาร้าเบน
ใส่เอาซ้อนดองบ่
นะ พอละพอดีบ่เฮาบ่ใส่หลายใส่มันก็แซ่บคือเก่านะ
เอ๊ะ เอามาซิมเนี่ยเอาทัพพีมาซิมเนี่ย
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ขออนุญาต สุกเร็วขนาดเลยเนาะ น้ำมันเดือดแห้งเนาะ
เฮ้ย
ลองซิมเบิ่งกัน
เอาสดเบิ่ง เห็นบ่เชื่อ
ดี มาดี
นี่ใส่ข้าวคั่วด้วยพี่น้องโอ้น้ำตาลบ่นี่
อ่ะ น้ำตาลยังไดตาบอดสีบ่
บ่ มันคือเม็ดน้ำตาลนี่สนุกวะ
บ่แม่นน้ำตาลทรายยังไดเอาอีกแน่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่ไปใส่มาก็ เป็นไปทั่วแล้วมื้อนี้
ข้าวคั่วเขาเอาเข้าอย่างเฮ็ดปกตินะ
ข้าวสารเฮานี่แหล้วข้าวเหนียวเฮามาคั่วคั่วคั่วแล้วก็ตำ
ข้าวเจ้าบ่ได้บ่
ข้าวเจ้าก็บ่ได้แล้วมันบ่คือข้าวคั่วมันบ่หอม
แม่นเอา หอมต่างกันบ่
หอมต่างกัน ผงให้พี่น้องใส่หลายแซ่บหลายเผ็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อรสก็ต้องผงชูรสไทยครัว
พอ หอมแดง แล้วเขาว่าเป็นพยาธิแท้บ่
ฮะ
เป็นพยาธิ
ห่วยพยาธิก็อยู่กับเฮาเฮารักษาดีก็บ่เป็น อย่าไปย่านพยาธินี่กินหยังมันมีเบิดล่ะ บ่ได้เกี่ยวกันดอก
เอาคันสมมติว่า เฮาไปกินขนมอยู่วัดจังซี่แล้วพระญาติเอาจังซี่ เป็นแม่นพยาธิบ่
แต่พระญาติอันนั้นก็ดี เห็นเพิ่นบ่ญาติเพิ่นก็ต้องขอเอาเห็นถึงจากมือถือว่าญาติเลย
คนละพยาธิบ่
คนละพระญาติ เด้อพี่น้อง
อีหยังก่อนเนี่ย
ถุงเลือด
ใส่เลือดครับ เบิ่งครับว่าสิเป็นจังได
นะ
เบิ่งครับ
จิ้มแล้วก็สิตักต้ม
เป็นไง กินได้ปะ
เฮ้ย
แซ่บอยู่ปะ ดีนะ ว่าแล้วหรอปะ
แล้ว ต้มหัวปลาต้ม กระดูกปลาพี่น้องก้างปลาว่าพื้นบ้านเฮาก็ดี
สดน้ำบ่
สดน้ำบัด
ลาบปลาตะเพียนอันนี้ลาบปลาลอยเลือด พริก โหระพาผักแตง กระเทียม ต้มปลาครับมาลุยกันพอ เอา พี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยครับเมนูมื้อนี้ก็คือลาบปลาตะเพียนแล้วก็ ต้มโครงปลากันบ่
ต้มโครงปลา
นะฮะต้มกระดูกปลาโครงปลาก้างปลานะครับแล้วก็หัวปลา อันนี้รอยเลือดนะครับ รอยเลือดงัวนะครับเอาจากการมึงนี่ข้าวเหนียวอยู่ไหน
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆเด้อนี่
เอาเดี๋ยวค่อยกิน
เอาไม่ยัง
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอาจากบกหนึ่งจากบกหนึ่ง
โอ้
นี่ครับให้เราสิกินก่อนกินข้าวนะครับ
กินน้ำก้อนเข่าตัวนี้
ต้องเป็นกิจวัตรประจำวันนะฮะต้องกินประจำนะครับก่อนเข้านะครับ นะฮะพ่อแม่สอนไว้มั้ย
พ่อแม่สอนไว้กินนมก้อนเข่าเด้อลูกท่าน
กินนมก้อนเข้านะครับอ่ะ
บัดนี้มาพี่น้องมา คุยคำใหญ่ๆเด้อของแซ่บอีสาน
ข้าวเหนียว
มาหาแต่กินก้อยงัวใส่เนื้อหรอกครับนี่กินลาบเลือดก้อยใส่ปลา
รอยเลือดบ่
รอยเลือดรอยเลือดบ่ถึงใจเว้ย
ลูกขึ้น ตักจับจานขึ้นเลย เอา
นี่พี่น้อง สุดยอดนี่ลองเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยกินพี่น้อง
คำใหญ่เท่า เป็นไง
สุดยอดพี่น้อง
อันนี้บ่ได้ใส่เลือดนะฮะแต่เป็นลาบดิบเปือนนะครับ บ่เป็นอย่างหรอกเนาะคอยซื้อยาฆ่าพยาธิเอาเนาะ ลาบปลาตะเพียนครับ บอกเลยเข้มข้นมาก ต้มปลาเข้มข้นมากครับ น้ำมัน ระเหยไง ได้ปะ
ครับ
คือผมเป็นคนมักกินเผ็ดนะครับ ใส่โหระพาบากิตู้ อันนี้ท้องบ่นะ คนละครึ่งเด้อ ท้องปลา เคยกินแล้วก้างติดคอปะเจ้านะคือตั้งแต่เกิดมานะ
บ่
บ่ไปเลย
เนาะบ่เคยแล้วเนาะ
มันต้องมีเหรอมั้งชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งก้างติดคอมันต้องมีป่ะพี่น้อง
มันจะกระดูกติดคอ
กระดูกอย่าง
กระดูกปลา
กะกลางนะโอ้ยเนาะ เลยจังไหนออกปะเนี่ย
นะ
เว้าสู่ฟังได้บ่ว่าตอนที่มันติดคอมันเป็นยังไง
ไม่
อาการตอนนั้นน่ะ
ยามมันติดคอมันก็ ได้ทุกข้อพอแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช้เวลาโดนบ่กว่าสิออกอะ
ไม่โดนเติบแล้วผู้เฒ่าว่าห่างเทียมันติดคักๆเอาตีนแมวได้มาขวดมันจังลงเพิ่นว่า
เอาตีนแมว
ตีนแมวเป็นๆมาขวดให้มันลง
อ๋อเป็นคือมันบ่ทันตายนะบ่
แมวเป็นๆแล้วมาขวดมันลงเพิ่นว่า
ขวดเนี่ย
เป็นลำคอมันลง
มันนิดเดียวกัน
แมวมันกินก้างปลาจริงผู้เฒ่าว่า
อ๋อแมวมันกินก้างปลาเก่ง แมวก็เลยก้างบ่เคยติดคอเสีย
เพิ่นเลยว่าเอาตีนแมวมา
เอาตีนแมว ตีนคือบอกแค้วแมว
ฮะ
คือบอกแค้วแมวแค้วมันเคี้ยวนะ มันเคี้ยวก้างมันบอก คือบอกแค้วมัน
ไว้เพิ่นบอกเอาตีน
ตีนแมว แล้วมาดิเอ้า
หมามัน หมามัน บ่ต้องมันตัวใหญ่
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเอาเลือดงัวมาใส่เลือดหมูก็ได้ นี่บ่ใส่เลือด ส่วนนี้ก็เป็นต้มปลานะฮะรู้สึกว่าแซ่บมากเลย เปื่อยดีจัง เปื่อยดีจังก่อนพี่น้อง ตรงหัวมันเนี่ย เนื้อมันหวาน จังพอกันไหมเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ พอกันไหมมื้อนี้เอาไว้สำนีสากรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอกันไหม
ในคลิปหน้าครับผมกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผม
สวัสดีครับ